อืม เนื้อเยอะจัง มันเป็นไง มันก็เป็น สัตว์ที่กินพืช รสชาติก็จะออกมันๆค่ะ คือตัวใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมาแล้ว ใหญ่มาก คือชูตี้เคยกินจีนูนไซส์กลาง ไม่เคยเห็นจีนูนไซส์ใหญ่ขนาดนี้ อืม
อื้อหือเอา
อร่อยมากย่าง ไม่ต้องย่างค่ะ อร่อยมากของดี ของดีอีสานค่ะ ใครไม่กล้ากินก็กดหมูฝอยได้นะคะ หนึ่งกระปุกหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท หนึ่งกระปุกหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะ คั่วหรือทอด อันนี้แม่คั่วหรือทอดแม่คั่วเหรอ
คั่วแล้วแม่มาเอาปีกออกแล้วแม่ก็ทอดให้อีกรอบอ่ะ
ชูตี้ชอบชอบ อืม อืม ใครมันก็แบบนี้แม่
อืมไข่มันใหญ่มาก
ชูตี้กินต้มอึ่งเป็นค่ะ ลองลองพิมพ์ชื่ออาหารอีสานมาสิ อันไหนที่มันแบบ คิดว่าพิสดารสุดว่าชูตี้จะเคยกินไหม ลองพิมพ์มา โปรตีนชั้นสูง อึ่งเคยกินค่ะ งูเคยแต่ไม่ชอบ หมาไม่เออไม่ ต้มงูสิงก็เคยแต่ไม่ไม่ชอบเท่าไหร่แกงที่เหล็กชอบมาก ลาบเทาชอบมาก ป่นกระป๋อมยังไม่เคยเคยกินแต่ก้อยค่ะ ลาบหมาน้อยหมาน้อยที่เป็นเป็นพืชใช่ไหมคะ ก็เคยได้ยินแต่ยังไม่เคยตุ๊กแกชูตี้ไม่กินค่ะแต่ว่าก็ ก็เห็นคนอื่นกิน แย้ก็น่าจะเป็นอืม แย้แล้วก็จะมาเป็นก้อยก็เหมือนกับปอม หนูนาปิ้งชูตี้กินค่ะหนูนา หมกแรน น่าจะเคย แต่หายากมากแลน น้องวัวเคยค่ะ ชูตี้จะจอดซื้อที่สระบุรีบ่อยๆลูกยางนาเป็นไหนแม่ ต้มเอี่ยนเคยค่ะทั้งผัดทั้งต้ม ต้มผัดแกง
ลูกยางนานกินด้วยเหรอ
เลือดแปง ชูตี้เคยกินแล้วก็เข้าโรงพยาบาลค่ะ อาหารเป็นพิษ เบ้า เบ้าชูตี้ก็ มันจะเป็นตัวด้วงใช่ไหมคะ เคยค่ะ นกก็เป็นผัด เคยค่ะ เอ่อ ค้างคาว ภาษาอีสานจะมีอีกชื่อเรียกว่าอะไรแม่
อีเกีย
อีเกียค่ะ
ไม่เคยกินเลย
อีเกียชูตี้ยังไม่เคยกินแต่ว่าชูตี้เคยได้ยินอยู่ว่า คนอีสานกิน
เขาไม่กินกันไม่ใช่เหรอ
แม่นั่นแหละ
อืม
ไอ้หนัดเด อืมไข่ผำชูตี้เคยกินค่ะ แต่ที่บ้านหายากมาก สภาพ ชูตี้ ไม่เคยค่ะ ไข่มดแดงชอบมาก แมงกอกเห็ดเผาะเคยกินหมดหาก็ก็เคยหาด้วย แมงเงาชูตี้ไม่ถนัดเท่าไหร่
มันบอกไงว่ามันอร่อยไหม มันเข้ากับปากก็อร่อย
แมงป่องกับแมงเงาเดียวกันไหมแม่
แมงป่องกับแมงเงาบอกคนละตัว
แมงมันจูตี้ชอบมากค่ะ น้องจะมียามเกี่ยวข้าวค่ะ อุจิก็เอาไฟใต้เอาหน้าบ้านค่ะ หาง่ายมาก พานคือตัวอะไรคะ ตั๊กแตนชอบทอด เคยค่ะประจำ แมงดาประจำ แมงแคงเคยประจำเลยอร่อย ชอบมากแมงเม่าเคยค่ะใต้เองด้วยใต้ไฟเองด้วยน้องจะมาตอนฝนตกค่ะ แมงง่องแง่งจูตี้ไม่เคยค่ะเคยกินแต่แมงดองแดง ที่บึงกาฬจะมีดอกแมงดองแดงนะคะก็คือจะเป็นข้าวปุ้นที่บีบเส้นออกมาแล้วก็เป็นอ้วนๆที่บึงกาฬจะเรียกว่าดองแดงค่ะเป็นเส้นดองแดง รถด่วนจูตี้ก็เคยค่ะ
แมงงองแง่งคือลูกน้ำไงใครจะกิน
หมกปลาซิวจูตี้เคยค่ะ ดักแด้จูตี้เคยค่ะ แต่จูตี้ไม่ชอบตัวตัวก่อนที่จะเป็นดักแด้อะ อืม ไม่รู้ว่า ตัวแม่เขาอะ อืม หรือว่าเป็นดักแด้ก่อนนะแม่
อะไร
ชูตี้กินดักแด้แต่ชูตี้ กลัวหนอน หนอนดักแด้ ไข่น้องใหญ่มาก เออ เห็นไข่น้องไหม แมงระงำก็คือเวลาเราไปซ่อนใช่ไหมคะ
ตัวอะไร เหรอ
นี่ค่ะไข่น้อง โอ้ ไข่กุจีค่ะ หัวกบเคยค่ะนิ่มเคยค่ะ แกงหน่อไม้ ใส่ ต่อเหรอ ต่อชูตี้ก็กินค่ะ พานคืออีเกิ้ง หืม หน้าอบโอ่ง ไม่เคยอบโอ่งเลยค่ะเคยกินแต่แบบว่าปิ้งย่างทั่วไปแมงตับเต่าเคยค่ะ เห็ดผึ้งขมเคยค่ะ แถวบ้านเรียกเรียกว่าเห็ดยูคาค่ะ
มึงไปเอาขวดน้ำน้องก่อนไป
มีอะไรที่ไม่กินไหม อืม ก็น่าจะเป็น หอน้ำมอนะคะที่จูตี้ รู้สึกว่าไม่โอเค แล้วก็งออูค่ะ กบล่ะชูตี้ชอบค่ะ ชูตี้ชอบค่ะ ตุ๊กแกชูตี้ไม่ค่อยชอบค่ะ กดตะกร้าให้ชูตี้หน่อยนะถ้าใครที่แบบทานมังสวิรัตินะคะ เออแต่อันนี้มันเป็นซุปกระดูกหมูอะ พี่มานี่เร็ว เด็กมานี่เร็ว เด็ก เด็กมานี่ หอมหน่อย
อามเรียก ไปเร็ว
หอมหน่อยเร็ว ทำไมทำหน้างั้นล่ะ นอนสื่นหรือยัง รู้จักไหมคำว่าสื่นน่ะ นอนสื่นหรือยัง หา ผิวขาวขึ้นหรือยังบอกแม่ตึ้งสิ
ไม่บอก
อ้าวไม่บอกด้วย
แม่หนูอยากขึ้นไปบนบ้านอ่ะ
สวัสดีพอใจ
อย่าขึ้นไปแล้ว
น้องพอใจค่ะ
อย่าขึ้นไปบนบ้านแล้วอิ่มไป
โอเค
บ๊ายบายอาอามบ๊ายบาย
มาดามกินไข่ห้างหางบ่อชอบค่ะ อย่าลืมจิ้มจ่ายจบให้ชูตี้ด้วยนะคะคนละหนึ่งออเดอร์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  ชูตี้จะร้องเพลงให้ฟังนะ ตอนนี้ชูตี้ได้ทั้งหมด ยี่สิบสามออเดอร์นะคะขอบคุณยี่สิบสามออเดอร์ด้วยนะคะ ไข่ผำมักบ่อลูกชูตี้ชอบค่ะแกงอ่อมแล้วก็ใส่ไข่ผำด้วยแล้วก็ ไข่ผำเนี่ยจะหายากมากแล้วก็เวลาเราไปสั่งตามร้านนี้ก็จะได้น้อยมาก แม่ค้าก็จะให้เราน้อยนะคะเพราะว่า มันหายากอะค่ะ ถ้านางเท่มากเห็นเหรอคะ <laughs> เห็นเหรอคะ มีของที่ไม่เคยกินเยอะมาก แพงด้วย ถ้านั่งพี่สวยหวัดดีจ้ามาดามชูตีกุจี หมกลูกครอก คอรอครอก เป็นจังไดค่ะ นกชูตี้ไม่ถนัดค่ะแต่ว่าชูตี้เคย ชูตี้ไม่ถนัดนก ขั้วหนูพุกชูตี้เคยค่ะ ลูกปลาตัวเล็กจะเป็นเขาเอิญว่า <laughs> เขาเรียกว่า เขาเรียก มันหลุดค่ะมันหลุด ลูกคอกลูกคอกลูกคอก ลูกคอก ปลาลูกคอกเหรอคะ ทุกคนอ๋อโอ้ย ชูตี้อ่านไม่ทัน อาหารอะไรอ่ะชูตี้ ชูตี้น้ำลายไหล อย่าเหม็นนะคะชูตี้โอ้ย โอ้ยชูตี้น้ำลายไหลอ่ะ หัวจะปวดหัวจะปวด ขอบคุณค่ะ พี่ขอบคุณนะคะพี่ ณัฐวุฒิ เคยกินเครือหมาน้อยไหม ก็ไม่ถนัดเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าก็เคยได้กินแต่ว่าชูตี้ตัว ตัวชูตี้ไม่เคยไม่เคยไม่เคยกิน รู้สึกว่าชื่อมันไม่โอเคเท่าไหร่ค่ะ ดูไปดูมาเหมือนอิงฟ้ามากๆเลยค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ ชูตี้คิดเหมือนกันเลยค่ะว่า ชูตี้เหมือน ชูตี้ happy แล้วค่ะ ชูตี้แต่งหน้าต่อดีกว่าชูตี้เริ่ม happy ละ แต่งหน้าเป็นไปกันต่อดีกว่า พ่อไลฟ์ทุกคนช่วยไปกดตะกร้าช่วยพ่อด้วยนะพ่อทำแคมเปญทำยอด ส่วนชูตี้ขายไปเรื่อยๆของชูตี้ไลฟ์สดเน้นทักทาย say hi คุยกันแล้วก็จิ้มใจจบค่ะ จะเป็นลุคที่ชูตี้ ภูมิแพ้กรุงเทพค่ะ ชูตี้คงไม่ได้ไปแล้วนะคะตลาด น้อยอ่ะ ขออีกสักตัวแล้วกัน นัว นัวมาก นัวมาก นัวแล้วก็มันมาก อืม ชูตี้จะให้ดูไข่ ว้าย ฮัลโหลฮัลโหล อย่าลืมกดตะกร้าให้ด้วยนะคะ น่ากินมากค่ะขอบคุณค่ะ thank you ค่ะ อืม อ่ะใครที่ไม่กล้ากินแมลงก็ กดหมี่มหาชนไปนะคะสามห่อหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น ตำป่นน่าจะอร่อยนะคะ <laughs> เอ้า ขอบคุณค่ะ เห็นอย่างไม่รู้ค่ะชูตี้คิดพ่อก็เลยลุกขึ้นทำค่ะ ชูตี้นึกออกว่าตัวเองเป็นนางงามค่ะ ชูตี้นึกออกว่าตัวเองเป็นนางงามนะ ชูตี้ก็เลยจัดเลย อ๋อ คือครูพละนี่แหละอ้อย สติ๊กลิป ชูตี้ไม่ไหวละชูตี้แขน ชูตี้แขนแล้วทุกคน ชูตี้แขน เดี๋ยวชูตี้ไปเอาน้ำก่อน เน็ตก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตั้งไว้ไหนดี เอาไว้ตรงนี้ อ๋อ แป๊บนึงนะคะ เน็ตจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ชูตี้ต้องรีบ ชูตี้ต้องรีบ ชูตี้อยู่นี้นะ ชูตี้ไม่ไหวแล้ว ชูตี้แค้น แค้นใครเข้ามาดาม ชูตี้กินแมงเยอะไปหน่อยชูตี้แค้นค่ะ ไม่ได้แค้นใครค่ะ กดตะกร้าชูตี้ด้วย ฉันอยู่ตรงนี้ได้ไม่ต้องเป็นห่วงกัน มือก่อนไม่มี ใครฉันก็เคยผ่านมาเธอ พบคนที่ใช่ก็ไปดีเธอนะ อาจจะอีกนานแต่ว่าฉันคงไม่เป็นไร เคยมีตัวคนเดียวก็แค่มีเท่าเดิมก็แค่ไม่เหลือใคร คนเอ้ย คนเราจะมีสักกี่ครั้งโอ้ คนเราจะมีสักกี่ครั้ง ได้เดินบนทางที่ตรงใจ กดตะกร้าค่ะกดตะกร้าค่ะ กดตะกร้าคนละหนึ่งออเดอร์นะคะกดไปเลยค่ะกดไปเลยค่ะอ่า มะม่วงหิมพานต์ค่ะกดตะกร้าเลยค่ะมะม่วงหิมพานต์ค่ะกดตะกร้าเลยค่ะ อันนี้ดีเลิศเวอร์เป๊ะเวอร์ perfect amazing เฮเฮค่ะค่ะมาค่ะ อุ๊ย ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยทุกคนใจเย็นๆนะไม่มีอะไรทั้งสิ้น ว้าว amazing Cheers ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไร ทุกคนก็ทุกคนก็รู้ดีเนาะเรามันก็ใจตรงกันมันก็คอเดียวกันเนาะก็ไม่ต้องถามหรอกว่าอะไร ไม่ต้องถามเลยนะคะ ชุด มีได้วยเหรอ นิดนึง มันอาจจะแบบ อืมคนที่ดูออกคือ คนที่ คนที่ดูออกคือคน ที่เหมือนกันกับชูตี้ค่ะ คนที่เหมือนกันกับชูตี้ คือเป็นคน luxury และดูแพงค่ะ หายแค้นยังโอ้ยโอ้ยโอ้ยแค้นจังเลย ชูตี้แม่เริ่มแค้นละ